สวัสดีค่ะ คนไม่มีแฟน story นะคะ วันนี้มาอัปเดตเลี้ยงปลาสวายในนาข้าวนะคะ ที่บ้านส้มป่อย อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สำหรับวันนี้วัน อังคารที่ 24 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ข้าวพร้อมที่จะเกี่ยวแล้วนะคะ ให้ดูให้เบิ้งนะคะ แปลงข้าว นะคะบรรยากาศบ้านนอกคอกนานะคะ บรรยากาศดีดีนะคะ มื้อนี้โนนดินแดงบ่หนาวนะคะ บรรยากาศสบายสบาย แต่ว่าแปลงอื่นส่วนมากสิเกี่ยวกันหมดแล้วล่ะนะคะ รถเกี่ยวเขาบ่พอกันนะคะ พูน มันไกลๆนะคะ อันนี้บ้านส้มป่อยสระหนองใหญ่นะคะสระสมัยก่อนสมัยโบราณอยู่ด้านข้างนะคะ สระ ซุมื้อนี่เขาเอิ้นสระหนองสารพีนะคะ สมัยก่อนนั่นเขาเอิ้นสระหนองใหญ่ สระโบราณตอนนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่นะคะสระหนองใหญ่ เดี๋ยวว่างๆสิไปถ่าย คลิปให้เบิ่งนะคะสระโบราณสระหนองใหญ่มันเป็นแบบใดนะคะมื้อนี้ก็ มาอัปเดตปลาสวายนะคะเลี้ยงปลาสวายในนาข้าวนะคะ พูน่าพูน่าพูน่า เอาสังเกตนะคะ สังเกต คลิปที่ผ่านมานะคะ ตรงต้นเขานะมันสิเป็นน้ำนะคะสิแนมบ่เห็นดินพื้นดินแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ เขา พร้อมที่สิเกี่ยวแล้วนะคะ ดินก็แห้งแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ผู้กองเพิ่นบ่ทันได้จับปลานะคะ เพิ่นบ่ทันได้จับปลา ปลาชุดนี้สิเอาไปปล่อย สระใหญ่ด้านหลังนะคะ เอาไว้ให้พี่น้องผู้ใดที่สนใจสิมาเบิ่ง เกษตรทฤษฎีเบ็ดเสร็จของเพิ่นนะคะ เพิ่นสิเอาไว้ เพิ่นสิเอาใหญ่ไปอยู่บ่อใหญ่นะคะเลี้ยงให้มันใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยบ่ทันได้ขายนะคะ เลี้ยงเป็น เอาไว้เบิ่งก่อนนะคะ ว่าเลี้ยงปลาสวายในนาเขามันเป็นแบบใดมันเป็นแบบนี้ มันใหญ่แบบนี้ นะคะแล้วก็สิย้ายไปอยู่กับซังใหญ่ นะคะ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับ ผู้ใดที่สนใจในเรื่องด้านนี้นะคะเสร็จอย่างนะ ทฤษฎี การเกษตรเบ็ดเสร็จนะคะ ของพี่เมฆของเพื่อนนี่ สิแบบมีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การเกษตรเพื่อนสิเฮ็ดให้มันครบเลยเลี้ยงงัวเพิ่นก็สิ เฮ็ดหัวอาหารงัวพร้อมปลูกหญ้า เลี้ยงปลาเพิ่นก็สิเฮ็ด fishing พร้อมนะคะ แล้วอีหยังอีกหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวข่อยก็สิถ่ายคลิป ให้เบิ่งกันเรื่อยๆนะคะ ซุมื้อนี้มันมี ของพัฒนาชุมชนของเกษตรอำเภอก็สิมี โคกหนองนาโมเดลนะคะ แปลงนี้ของพี่เมฆก็ได้ผ่านอำเภอโนนดินแดงนะคะ เขาโครงการโคกหนองนาโมเดลเรียบร้อยแล้วนะคะ ของพัฒนาชุมชน อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็พอดีแหละคอยจะได้ถ่ายคลิป เรื่อยๆให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะสำหรับผู้ใดที่สนใจในเรื่องแบบนี้นะคะซุมื้อนี้เขาส่งเสริม เพราะว่าหนึ่งเขาบ่ต้องไปเฮ็ดงานไกลบ้านบ่ต้องไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะคะ เฮาอยู่บ้านเฮามีพื้นที่ มีเขามีพื้นที่เฮ็ดเขามีพื้นที่ปลูกไผ่ปลูกต้นไม้ นะคะ มีโคก มีหนอง เลี้ยงปลา มีนานะคะ มีต้นกล้วยพุ่นน่ะต้นกล้วยทั้งหน้ามีบักม่วง มีบักมะละกอ เดี๋ยวหนูพาไปย่างด้านข้างอีกนะคะ มีอีกหลายต้นที่พี่เมฆเพิ่นปลูกนะคะ พุ่นเพิ่นมาพอดีเลย